Media can't be in here.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลสาวไทย หลังจากที่เมื่อวาน ทัพนักตบสาวไทยปราชัยให้กับมวยใหญ่0-3 เซตแต่สาวไทยเมื่อวานทำผลงานได้ประทับใจกองเชียร์มาก แม้จะพ่ายแพ้ก็ตาม วันนี้มีคิวเจอกับยานแม่บราซิลนะครับซึ่งผลงานของสาวไทยในสนาม 2 ที่มาเก๊าแห่งนี้แข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 โดยในนัดแรกนะครับเอาชนะราชินีแคริบเบียนโดมินิกัน 3-1 เซต นัดที่ 2 เฉือนชนะสาวเมืองน้ำหอมฝรั่งเศส 3-2 เซตนัดที่ 3 เมื่อวานนะครับพ่ายให้กับมวยใหญ่สาวจีน 0-3 เซตทำให้เวลานี้อันดับตารางคะแนนมี 5 แต้มรั้งลำดับ 12 เช่นเดิมครับส่วนอันดับโลกคงอยู่ที่ 13 ด้านความพร้อมของนักกีฬาทัพสาวไทยเราน่าจะส่งทัดดาวนึกแจ้งณัฐนิชาใจแสนหัตยาบำรุงสุข พิมพิชยากกรำชัชออนโมกศรี รวมทั้งเพียวอัชรพรคงยศน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ทางด้านมดวิภาวีสีทองน่าจะเป็น super sub วันนี้มีคิวเจอกับเบอร์ 2 ของโลกอย่างยันแม่บราซิล ที่ผลงานของสาวแซมบ้าในสนามที่ 2 ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ นัดแรกเฉือนชนะเบอร์ 7 ของโลกญี่ปุ่น 3-2 เซต นัดที่ 2 ต้อนเบอร์ 10 ของโลกอย่างเนเธอร์แลนด์ 3-1 เซต และเมื่อวานเฉือนเบอร์ 5 ของโลกอย่างอิตาลี 3-2 เซต บราซิลมี 19 แต้มรั้งเบอร์ 2 ของตารางคะแนนจากผลงานแข่ง 7 ชนะ 7 ได้ 21 เสีย 7 เรามาส่องดูขุมกำลังของทีมนะครับ วันนี้เฮดโค้ชอย่างเซเลเบโตคงจะจัดดาวดังมาเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาบี้นักตบซูเปอร์สตาร์ของทีม โรซามาเรียมองติเบลเลอร์ หัวเสาคนดัง อนาคาโร โรเบตารัสเก้เซตเตอร์ตัวเก่า อนาคริสติน่า ดาวรุ่งที่พุ่งแรงสุดๆ วันนี้ยันแม่ครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบต้อนรับไทยเราแน่นอน วันนี้เจอบราซิลหนทางชนะบอกได้เลยครับ มืดมน เมื่อวานเจอจีน เรายังมองว่ามีโอกาสสู้ได้ แต่วันนี้มองยังไงก็น่าจะสามโบ ไทยเราครับจัดชุดแบบไหนสูตรไหนแผนอะไรไทยแพ้ทางบราซิล คาดว่าเกมนี้ รูปเกมและผลการแข่งขันน่าจะเหมือนเดิม บราซิลมีโอกาสสูงที่จะปิดเกมได้แบบไม่ยากเย็นนัก สถิติการพบกันของทั้งสองทีม 5 ครั้งหลังสุดทุกรายการครับท่านผู้ชม วันที่ 13 มิถุนายน ปี 2018 ครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิล ชนะสาวไทย 3-1 เซต 25-16 25-22 18-25 25-13 วันที่ 12 มิถุนายน ปี 2019 บราซิลชนะไทย 3-0 25-19 25-17 25-21 15 มิถุนายน ปี 2021 ครับ บราซิลชนะไทย 3-0 25-11 25-14 25-10 วันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2022 บราซิลชนะไทย 3-1 เซต 25-18 26 24 23-25 25 2023 วันที่ 2 กรกฎาคมปี 2023 ไทยพ่ายบราซิล 0-3 20-25 16-25 23-25 วันนี้เรามีแต้มให้เลือกดังนี้ชนะ 3-0 นะครับเราเก็บแต้มจากเขาได้ 17.7 แต้มชนะ 3-1 เซตเราได้ 15.2 แต้มชนะ 3-2 เราได้ 12.7 แต้มแต่ถ้าหากแพ้ครับ 0-3 เราจะถูกหักไป 2.3 แต้ม แพ้ 1-3 หรือ 2-3 ครับเราจะถูกหักแค่ 0.01 แต้ม เรามาต่อกันด้วยข่าวต่อไปนะครับผู้ทำสกอร์มากที่สุดในตอนนี้คือโคกะครับของญี่ปุ่นทำได้ 161 แต้มจากการโจมตี 146 บล็อก 5 เสิร์ฟ 10 ขณะที่ชัชชุอร โมกศรีของเรานะครับอยู่ลำดับที่ 13 กับผู้ทำคะแนนมากสุดครับโดยทำได้ 91 คะแนนจากการโจมตี 79 บล็อก 1 เสิร์ฟ 11 ทางด้านมดวิภาวีสีทองอยู่ลำดับที่ 25 เท่ากับพิมพิชยากกรำทำได้ 68 คะแนน ขณะที่หัตถยาบำรุงสุขครับอยู่ที่ลำดับ 29 ทำได้ 63 คะแนนจากการโจมตี 48 บล็อก 9 เสิร์ฟ 6 ผู้โจมตีที่ดีที่สุดนะครับ ปรากฏว่าชัชชุอรของเราครับติดลำดับที่ 15 ทำคะแนนได้ 79 ข้อผิดพลาด 36 ความพยายาม 100 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 11.29 ความสำเร็จ 36.74 จากทั้งหมด 215 ครั้งส่วนเบอร์ 1ครับเป็นของโคกะจากญี่ปุ่นนะครับทำได้ 146 คะแนนข้อผิดพลาด 29 ความพยายาม 79 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 18.25 ความสำเร็จ 41.24% จากทั้งหมด 354 ครั้ง ส่วนผู้เสิร์ฟที่ดีที่สุดนะครับ ในตอนนี้มีไวเซลจากเยอรมันกับทางด้านชัชชุอร โมกศรี ทำคะแนนได้เท่ากันนะครับคนละ 11 คะแนน รั้งอันดับ 1ชัชชุอร โมกศรีทำคะแนนได้ 11 ข้อผิดพลาด 18 ความพยายาม 7 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 1.57 ความสำเร็จ 10.68% จากทั้งหมด 103 ครั้ง มาถึงสุดยอดเซตเตอร์ครับ best setter ณัฐนิชาใจแสนของเราติดลำดับ 6 นะครับจากการประสบความสำเร็จ 157 ข้อผิดพลาด 5 ความพยายาม 415 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 22.43 ความสำเร็จ 27.27 จากทั้งหมดครับ 577 มาถึงขุดที่ดีที่สุดวิภาวีสีทองของเราติดลำดับ 13 ขุด 66 ข้อผิดพลาด 12 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 9.43 เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จครับ 78.57 จากทั้งหมด 84 ครั้งส่วนตัวรับที่ดีที่สุดครับชัชชุอร โมกศรีของเราติดลำดับ 2 ประสบความสำเร็จ 57 ข้อผิดพลาด 12 ความพยายาม 142 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 28.14 ความสำเร็จ 27.01% จากทั้งหมด 211 ทางด้านมดวิภาวีสีทองครับอยู่ลำดับ 5 ครับท่านผู้ชมครับ ประสบความสำเร็จ 45 ข้อผิดพลาด 8 ความพยายาม 109 ค่าเฉลี่ยต่อนัด 6.43 ความสำเร็จ 27.78 ทั้งหมด 162 และนี่ก็คือข่าวสารที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดัง ข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ